หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่ 7 มนุษย์หิมพานต์ตอนสู่ป่าหิมพานต์แทร็กที่ 1 ขบวนของเราออกเดินทางจากเมืองทุนในวันรุ่งขึ้นแต่เช้าตรู่ขณะที่หมอกยังลงคลุมอยู่ทั่วไป ความชื้นของละอองมันล่องลอยอยู่ในอากาศตามทางอันขรุขระและส่วนใหญ่เป็นหินก็แฉะและลื่น เพราะอยู่บนเนินเขาชั่วขณะหนึ่งเราเหลียวหลังกลับไปดูหมู่บ้านน้อยๆที่ถูกกลืนหายไปในม่านหมอกอันหนาทึบอยู่ในหุบเขาข้างล่าง ซองปามองพลางถอนหายใจและพึมพำคราวก่อน5 เดือนซองปาจึงไม่กลับมาคราวนี้ไม่รู้ว่ากี่ปีจะได้เห็นเมืองทุน พูดเป็นลางไปเปล่าๆไอ้ซองปาตะก้อนเตือน กี่เดือนหรือกี่ปีเองก็จะต้องไปวิตกอะไรในเมื่อมีนางอ้วด้วยทั้งคน พรานใหญ่ชาวลัวได้ยินก็หัวเราะ <laughs> ตาแก่ใจดีพูดเป็นคติน่าฟังแต่ข้ายังวิตกอย่างเดียวว่า เวลาเราเจอยักษ์ตัวเมียเข้าแล้วอีอ้วมันจะว่ายังไงอีอ้วรักข้าอีอ้วชอบผู้ชายทุกคนแต่เห็นผู้หญิงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นยักษ์อีอ้วเอาตายทั้งนั้นตะก้นถอนใจ เฮ้ยไว้เวลาเจอนางยักษ์เสียก่อนค่อยคิดค่อยอ่านกันไหม ข้าขออย่างเดียวว่าตลอดทางเอ็งอย่าปล่อยให้นางอ้วมาเที่ยวนอนกับใครต่อใครก็แล้วกัน ตลอด3 ชั่วโมงแรกเต็มๆเราเหมือนหลับตาเดินอยู่บนเนินเขาลูกนั้นท่ามกลางม่านหมอกที่ไหลผ่านไปมาไม่ขาดสายมีแต่เสียงเตือนให้ระมัดระวังเป็นระยะระยะของซองป่า เป็นที่หมายเพราะแม้แสงไฟฉายก็ไม่สามารถจะช่วยให้เราแลเห็นทางไกลเกินกว่า 2 ถึง 3 ก้าว ที่ทุกฝีก้าวเสี่ยงอันตรายต่อการลื่นล้มหรือถลายลงไปจากเนินสูงอันชัน ครั้นแล้วหมอกก็เริ่มจางไปแสงแดดฉายอบอุ่นมาต้องร่างและป่าที่ปกคลุมอยู่สองฟากทางเลียบเนินผา จากคำอธิบายของเขาเมื่อคืนและเข็มทิศที่ข้อมือข้าพเจ้าขณะนั้นซองปาพาเราขึ้นสู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเรื่อยไปจนกระทั่งตกบ่ายหลังจากหยุดพักกินอาหารที่ต้นธารตื้นๆที่เชิงเขาแห่งหนึ่งจึงเลียบตามลำธารสายนั้นลงสู่ทิศตะวันตกภูมิประเทศซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าสักและเป็นเนินสูงเริ่มลาดต่ำลงและรกเข้าเราตะวันตกดินเราก็ถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ปลายลำธารนั้น มันไหลสู่แม่น้ำที่เชี่ยวกรากเสียงกระแสน้ำซึ่งกระทบแก่งดังกึกก้องมาแต่ไกลในความเคลิ้มกระหึ่มของดงใหญ่ในเวลาโพล้เพล้กลบเสียงซองปาซึ่งตะโกนเรียกและเสียงเห่าเกลียวของสุนัขสองสามตัวที่กลูกันออกมาต้อนรับแต่พอเห็นหน้าซองปาเจ้าสุนัขแมวเหล่านั้นก็ร้องเอ๋งวิ่งหางจุกตูดหนีเตลิดเปิดเปิงกลับไปราวกับเห็นพระกาฬ นายพรานใหญ่ชาวลัวหัวเราะชอบใจทิ้งย่ามลงบนแคร่ใต้กอไผ่กลางลานแล้วก็หันไปทักทายกะเหรี่ยงเฒ่าเจ้าของบ้านซึ่งลงจากเรือนมาต้อนรับอย่างคุ้นเคยกันมาก่อนพลางก็แนะนำให้รู้จักข้าพเจ้า กองหมูเป็นพรานเก่าแก่ของที่นี่นายเคยเห็นรอยตีนยักษ์ใหญ่เหมือนกันปีก่อนวิ่งหนีมันแทบตายยักษ์ใหญ่คู่นั้นนะหรือ ไม่ใช่นายซองปาตอบหน้าตาเฉยรอยตีนมัน จากการสนทนาและสอบถามกะเหรี่ยงเฒ่าเจ้าของบ้านต่อมาหลังจากตั้งแคมป์และหุงหาอาหารกินกันเสร็จแล้วเราไม่ได้ข้อเท็จจริงจากรายละเอียดเพิ่มขึ้นไปกว่าเท่าที่ได้ฟังแล้วจากคนอื่นและที่อื่นแม้กระนั้นอย่างน้อยที่สุดเรื่องที่กองมูเล่าถ้าการพบรอยเท้ายักษ์คู่นั้นในหุบเขาโมคละเมื่อปลายปีกลายเป็นความจริงมันก็ยืนยันข้อสันนิษฐานเดิมของข้าพเจ้าว่าที่หากินของยักษ์ทั้งสองอยู่ในระหว่างลุ่มแม่น้ำเมยและแซลวินใกล้เคียงกับความจริงเข้าไปรายงานจากผาบองสิเหและเมียวดีอีกเหมือนกันแสดงว่ายักษ์คู่นั้นถ้ามันเป็นยักษ์ข้ามไปข้ามมาอยู่ระหว่างเขตแดนไทยและพม่าในอัตราปีหนึ่ง3 หรือ 4 ครั้งเป็นอย่างต่ำ ค่ำวันนั้นเองภายหลังที่ใครนอนหลับกันหมดแล้วเราร้อยเอกเรืองตาเกิ้ลและข้าพเจ้าที่ยังคล่ำเคร่งอยู่กับแผนที่และรายงานต่างๆที่บันทึกไว้เราพยายามเปรียบเทียบหาข่าวที่ได้รับ เราพยายามจับเวลาความเคลื่อนไหวของยักษ์คู่นั้นโดยละเอียดในที่สุดร้อยเอกเรืองก็หยุดชะงักเงยหน้าขึ้นดูข้าพเจ้าด้วยในตาเป็นประกายทำท่าจะได้เรื่องละคุณศักดิ์เขาพึมพำแม้กระนั้นน้ำเสียงก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและกระตือรือร้นทั้งตาเกิลและข้าพเจ้ามองดูตาเขาอย่างอัศจรรย์ใจโดยไม่ตอบว่าอะไรร้อยเอกเรืองเปิดไฟฉายช่วย แสงสว่างของโคมรั้วซึ่งมีอยู่ไม่พอส่องต่อไปบนแผนที่ซึ่งกางอยู่ตรงหน้าเขาบนแผนที่นั้นเต็มไปด้วยเครื่องหมายและบันทึกเวลาซึ่งเขาและข้าพเจ้าทำไว้ในเวลาต่างๆกันตลอดการเดินทางครั้งนี้ดูนี่คุณศักดิ์เขากล่าวต่อไปคุณสังเกตเห็นอะไรบ้างถึงความแตกต่างระหว่างระยะเวลาที่มันปรากฏในเขตแดนพม่ากับเขตแดนไทย ดูเวลาที่มันปรากฏที่แม่ปายกับผาบองชเวยอกับโมคละเนียมากับละเมาคุณเข้าใจหรือยังยักษ์คู่นี้ไม่เคยอยู่กับที่ประจำนานเกินไปกว่าความจำเป็นของดินฟ้าอากาศแต่ละฤดูบังคับพูดสั้นๆมันเคลื่อนที่และย้ายภูมิลำเนาไม่ต่างกับช้างหรือกระทิงที่เราเคยติดตามฤดูฝนลงจากป่าใหญ่สู่ท้องที่ราบ และฤดูแล้งจากที่ราบขึ้นสู่ดงสูงบางทีอาจจะติดตามสัตว์เหล่านั้นเพราะเป็นอาหารของมันแต่บางทีก็อาจจะไปเพราะทนดินฟ้าอากาศผิดฤดูกาลไปไม่ได้ตะเกิ้ลได้ฟังก็ยกมือขึ้นเกาคางอย่างครุ่นคิดอยู่สักครู่จึงได้เอ่ยขึ้นจริงของนายทหารเรืองนาย2 ปีมานี้มันไม่หากินพ้นออกไปจากบริเวณเหล่านี้เลยถ้าเป็นจริงอย่างสองปาเล่าหน้านี้ยักษ์คู่นั้นก็คงจะลงมาหากินตามลุ่มแม่น้ำเมยทางฝั่งเรา ข้าพเจ้าบอกไม่ถูกว่ารู้สึกใจเต้นสักเพียงใด ในการที่ได้คิดถึงความจริงข้อนั้นขึ้นมาระยะเวลาเหล่านั้นยืนยันเรื่องที่ซองปาเล่าด้วยว่ามีทางที่จะเป็นไปได้ แม้กระนั้นภูมิประเทศอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ และยาวเหยียดหลายร้อยกิโลเมตรของลุ่มแม่น้ำเมยแม่น้ำยวมแม่น้ำปายและแซลวินก็เหลือวิสัยที่มนุษย์เดินดินอย่างพวกเราจะสำรวจให้ทั่วถึงได้ไปชั่วชีวิตหรือศตวรรษนี้ อย่างไรก็ดีภายหลังที่เราใช้วงเวียนและไม้บรรทัดวัดระยะต่างๆระหว่างสถานที่ซึ่งเหตุการณ์ปรากฏ และคำนวณอย่างละเอียดละอออีกครั้งก็พอจะกำหนดตามข้อสันนิษฐานอย่างมีเหตุผลได้ว่าหน้านั้นยักษ์คู่นี้น่าจะยังหากินอยู่ตามภูมิประเทศบนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเมยอย่างตะเกิ้ลคาดคะเนแน่แต่ตรงไหนและบริเวณตอนใดเป็นสิ่งที่เราจะต้องคลำและควานกันต่อไป ในวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าตื่นแต่เช้าและเรียกหาซองปาเพื่อปรึกษาหารือถึงการเดินทางในช่วงต่อไป แต่ได้รับคำบอกเล่าจาก กองมูกระเหรี่ยงเฒ่าเจ้าของบ้านว่าชายชาติลัวตื่นแต่ดึกก่อนหน้าข้าพเจ้าทั้งนั้นกำลังที่เราคอยกันอยู่ด้วยความหวาดหวั่นและว้าวุ่นว่าพรานใหญ่แห่งเมืองทุนอาจจะเกิดเปลี่ยนใจอะไรขึ้นมาซองปาก็แบกเต่าเขาตัวใหญ่ถนัดใจกลับมาแคมป์ เขาทิ้งเต่าตัวนั้นลงกลางลานข้างกองไฟเพียงปืนไว้กับแขนงซอไผ่ในกองข้างๆพลางก็นั่งเอามืออังไฟ ยิงฟันขาวอยู่ในระหว่างหนวดและเคราอันรุงรังเต่าขัดลาภในการล่าสัตว์เขาบอกแต่โชคดีในการตามยักษ์แล้วก็หนักท้องนานในการเดินทาง แกออกไปก่อนรุ่งสางก็เพราะเต่านี่เท่านั้นเองหรือซองปาข้าพเจ้าถาม พรานใหญ่ชาวลัวได้ฟังก็สั่นศีรษะซองปาพาอีอ้วออกไปหาเจ้าป่าที่นี่มานายซองปาอยากรู้ว่าพานายไปครั้งนี้จะพบยักษ์สองตัวนั่นหรือไม่แล้วเจ้าป่าบอกซองปาว่าอย่างไรร้อยเอกเรืองถาม เจ้าป่านี้ให้ไปถามเจ้าป่าหน้าต่อไปซองปาตอบซื่อๆแล้วก็เงยหน้าเหลียวไปรอบๆบริเวณป่าซึ่งยังปกคลุมไปด้วยหมอกแต่เจ้าป่าห้ามว่าออกเดินทางช่วงนี้มิให้ซองปาไปกับนายแกหมายความว่าจะทิ้งเราไว้ที่นี่หรือปล่อยให้เราไปกันตามลำพังงั้นหรือซองปาเสียงของข้าพเจ้าคงจะกล้าวไปเพราะว่านายพรานใหญ่แห่งเมืองทุนหันกลับโดยเร็วเปล่าเลยนายซองปาเป็นพรานใหญ่พูดอะไรแล้วซองปาไม่เคยคืนคำเมื่อซองปาว่าจะพานายไปจนพบยักษ์คู่นั้น ซองปาก็จะต้องพานายไปพบมันจนได้แต่จากเจ้าป่าที่นี่ไปจนกว่าจะถึงเจ้าป่าใหม่ซองปาจะต้องไปคนละทางกับนายคืออย่างไรกันซองปาข้าพเจ้าทวงซองปาไปทางบกนายไปทางน้ำแล้วพบกันข้างหน้าเมื่อเวลาค่ำลงเพราะอะไรกันซองปา เรามาด้วยกันทำไมจึงไม่ไปด้วยกันจนกว่าจะพบยักษ์คู่นั้นหรือไม่พบ พรานใหญ่ชาวลัวยกมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะพลางก็ถอนใจ เฮ้ยไม่รู้สินายเจ้าป่าบอกอย่างนั้นซองปาฝ่าฝืนไม่ได้แล้วเราจะพบกันได้อย่างไรที่ไหนและเมื่อไรเย็นวันนี้เราคงรู้เอง ซองปาตอบง่ายๆแต่เราไม่เคยล่องแม่น้ำเมยในตอนนี้เลยข้าพเจ้าขาน ไม่เป็นไรนายกองมูจะไปส่งจนกว่าจะถึงเจ้าป่าต่อไปเวลานี้ก็มีแพมาจากตอนล่างทิ้งไว้ที่หน้าท่านายกับพวกลูกหาบจะได้อาศัยล่องต่อไปประเดี๋ยวกินข้าวกินปลาเตรียมตัวขนของลงแพเถอะนายน้ำกำลังดีวันนี้ก็คงจะไปได้ไกลเย็นลงกองมูให้แวะจอดพักที่ไหนนายจะพบซองปลาที่นั่น ข้าพเจ้านิ่งคิดใคร่ครวญอยู่นานก่อนที่จะเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวังว่างั้นให้พวกนี้ไปแพฉันจะไปทางบกกับซองปลาเผื่อว่าอาจจะเจอร่องรอยยักษ์นั้นนายพรานใหญ่แห่งเมืองทุนได้ฟังก็สั่นศีรษะ อย่าดีกว่านายเขาบอกซองปาไปกับอีอ้วแต่ลำพังสะดวกดีผีโป่งผีป่าผีตะเคียนอยากจะบอกอะไรก็บอกได้ซองปาอยากฟังอยากเห็นอะไรก็จะได้เห็นได้ฟังข้าพเจ้าพยายามชั่งใจอยู่นานครั้นแล้วก็ไม่คัดค้านอะไรอีกต่อไปมีอะไรหลายอย่างในตัวพรานชาวลัวผู้นี้ที่ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจแต่มีอะไรหลายอย่างเหมือนกันที่ทำให้ข้าพเจ้าเชื่อว่าเขาจะไม่ทอดทิ้งเราไปหรือว่ากลับใจง่ายๆบางครั้งซองปาดูจะไม่ถือสาหรือมีศรัทธาอะไรในเรื่องไสยศาสตร์และโชคลางสังหรณ์ แต่บางคราวสัญชาตญาณดั้งเดิมของชาวป่าที่แฝงอยู่ในอนุสติก็แสดงออกมาเต็มตัวอย่างไรก็ตามความหวั่นกลัวที่เขาจะต้องเปลี่ยนใจหลบหนีจากเราไปดูจะเป็นอารมณ์ที่ไร้เหตุผลมากกว่าอย่างอื่น เพราะถ้าเป็นความปรารถนาของซองปาที่จะทิ้งเราไปจำเป็นอะไรที่เขาจะเดินทางมากับเรา ทั้งวันและค้างอยู่กับเราทั้งคืน เหนือสิ่งอื่นใดการมีข้าพเจ้าไปด้วยมิได้หมายความว่าจะสามารถป้องกันมิให้เขาทอดทิ้งไปได้ ถ้ามันเป็นความปรารถนาของเขาเมื่อทำใจได้เสียเช่นนี้ข้าพเจ้าก็สบายใจ เราผลักแพออกเดินทางจากหมู่บ้านกองมูในเวลาค่อนข้างสาย แม้กระนั้นน้ำในแม่น้ำก็ยังคงปกคลุมไปด้วยหมอกและแสงแดดยังไม่สามารถจะส่องทะลุลงมาโดยทั่วถึงได้ แม่น้ำเมยตอนนี้ไหลเชี่ยวขึ้นสู่ทิศเหนือเรื่อยไปผ่านป่าใหญ่และหน้าผาสูงที่ยังมืด ได้ยินแต่เสียงชะนีร้องอยู่ตามยอดยาง แพที่เราอาศัยใช้เป็นพาหนะใหญ่และประกอบไปด้วยลูกบวบที่ผูกด้วยไม้ไผ่ที่แข็งแรงอย่างมั่นคงแม้กระนั้นการสั่นสะเทือนของมันขณะที่ผ่านช่องเกาะบางแห่งและแก่งบางตอน ก็ทำให้อดรู้สึกใจหายใจคว่ำไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าจะกระทบหินแตกออกเมื่อใด ตลอดเวลากระเหรี่ยงเฒ่าเจ้าบ้านกองมูนั่งอยู่ที่หางเสือแน่นิ่งเหมือนตุ๊กตาปั้นหน้าตาเหมือนสลักด้วยไม้ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนอกจากคัดหรือวาดเพื่อให้แพเดินไปตามกระแสน้ำ และพูดแต่เฉพาะเวลาตอบเมื่อถูกซักถาม 2 ถึง 3 ชั่วโมงเต็มๆเรานั่งอัดบุหรี่ปลอบใจและกระซิบกระซาบกันอยู่ในทับแพแต่เบาๆ ขณะที่กระแสน้ำส่งแพผ่านภูมิประเทศอันเต็มไปด้วยโขดเขาและป่าสูงคลึ้มอยู่สองฝั่งข้างไปอย่างรวดเร็ว บางแห่งเงียบเชียบไม่ได้ยินเสียงอะไร นอกจากระรอกที่กระชอกกระทบลูกบวบ และบางตอนก็เสียงข้างที่ตะคอกคูอยู่ตามข้าคบไม้บนฝั่ง ต่อมาก็เสียงเก้งเสียงกวางช้าๆนานๆจึงจะได้ยินเสียงช้างร้องมาแต่ไกล ภายในความสลัวของกลุ่มหมอกและเงามืดนั้นกลิ่นหอมอันฉุนรุนแรงและบางแห่ง หวานซ่านตามอากาศชื้นไปด้วยละอองมาต้องหน้าเราไม่มีการเดินทางระยะใดที่ข้าพเจ้าได้รับความสงบเท่ากับวันนี้ขณะเดียวกันก็ไม่มีการเดินทางระยะใดที่เราจะรู้สึกอกสั่นขวัญหายเท่ากับล่องแพขึ้นไปตามลำแม่น้ำนี้ ผ่านเกาะแก่งและแง่ผาที่แลไม่เห็นโดยมอบสวัสดิภาพของเราไว้ในมือของคนคนเดียวแต่กระเหรี่ยงเฒ่ากองมูปฏิบัติหน้าที่ของเขาด้วยความคล่องแคล่วว่องไวเพราะความสามารถและความชำนาญจากการขึ้นล่องอยู่ในลำน้ำตอนนั้นมาเป็นเวลาหลายสิบปีจนแทบจะหลับตาก็บอกได้ถึงทางเดินของกระแสน้ำถึงจะตื้นและลึกเป็นระยะระยะไปจนกระทั่งเที่ยงวันเศษเราจึงพอจะแลเห็นสภาพอันแท้จริงของลำน้ำสายนั้นและภูมิประเทศบนสองฝั่งของมันได้เพราะกลุ่มหมอกที่แผ่ซ่านอยู่เหนือพื้นน้ำค่อยอันตรธานจางหายไปและแสงแดดส่องสว่างไสวไปทั่วทิศลำน้ำเมยตอนนี้ค่อยไหลเอื่อยและกว้างขึ้นเพราะเป็นที่ราบและค่อนข้างตื้นหาดทรายสีเหลืองทองกองอยู่เป็นหย่อมๆตามชายฝั่งซึ่งปกคลุมไปด้วยทิวไม้สูงสูงต่ำๆภายใต้เชิงภูเขาที่สูงตระหง่านและท้องฟ้าสีตะกั่วเบื้องบนขึ้นไปกองหมูวาดหางเสือบ่ายหัวแพเข้าไปที่ชายหาดแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใต้เงาของเขาตระหง่านตอนนั้นร้องบอกให้คนค้ำหัวปักหลักผูกแพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หันมาทางข้าพเจ้าเราจะหยุดหุงข้าวกลางวันกินที่นี่แหละนายร้อยเอกเรืองกระโดดขึ้นบนหาดก่อนเพื่อนสลัดแข้งสลัดขาให้คลายความปวดเมื่อยจากการต้องอยู่ในอริยบทเดียวมานานแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้าสงสัยเหลือเกินว่าพรานใหญ่เมืองทุนของตาเกิ้ลจะยังล้าเต้อยู่ที่ไหนเฮ้ยหลับไปกะอีอ้วอยู่ตามต้นไม้หรือถ้ำแห่งหนึ่งแห่งใดละมั้งนายตาเกิ้ลถอนใจกองหมูได้ฟังก็ยักไหล่พึมพำอยู่คนเดียวเหมือนปารบกับตัวเองว่า สองปาไม่เคยเดินแพ้ใครขี่ช้างขี่ม้าหรือขี่แพสองปาไล่ทันทั้งนั้นร้อยเอกเรืองสายหน้าพลางหัวเราะ <laughs> ฉันยังสงสัย กองหมูมองหน้าเขาอยู่นานครั้นแล้วก็ถอนใจ เฮ้ยไม่เชื่อนายยิงปืนขึ้นสักนัดแล้วฟังต่อไป ร้อยเอกเรืองหันมาทางข้าพเจ้าเมื่อไม่ได้รับการคัดค้านหรือขัดข้องจึงก้มลงหยิบมาลิเคอร์ 6.5 ของตาเกิลขึ้นกระชากลูกเลื่อนส่งกระสุนเข้าลังเพลิงแล้วก็เงยปากกระบอกลั่นขึ้นไปบนท้องฟ้าหนึ่งนัดมีเสียงก้องสะท้อนดังมาจากหน้าผาตรงกันข้าม 2-3 ครั้งสักครู่เสียงตูมของปืนยัดดินสำหรับยิงช้างก็ดังขึ้นและดังมาจากข้างหลังห่างเราออกไปไม่กี่หลากองมูมองดูหน้าร้อยเอกเรืองพลางพึมพำว่าไม่มีใครหรืออะไรจะหนีพ้นซองปาไปได้ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำซองปาตามทันทั้งนั้นสีหน้าของร้อยเอกเรืองบอกความอัศจรรย์ขณะที่ถามว่าแต่นั่นน่ะซองปานะหรือกองหมูเสียงหัวเราะของตาเกิ้ลขัดจังหวะขึ้นโดยกระเหรี่ยงชราหัวหน้าบ้านไม่ทันจะได้โต้ตอบประการใดเสียงปืนยิงช้างของไอ้เคลาแน่นายตาเกิ้ลจำได้งั้นก็เรียกลงมากินข้าวด้วยกันก่อนเถอะจะได้ไต่ถามดูว่ามาตามทางพบร่องรอยอะไรบ้างข้าพเจ้าบอก แต่คำตอบเสียงกู่ของตาเกิ้ลก็คือเสียงของแกเองซึ่งก้องสะท้อนกลับมาจากหน้าผาตรงกันข้ามภายหลังที่พยายามอยู่ 2-3 ครั้งตาเกิ้ลก็หอบซี่โครงบานมันคงกำลังสบายกับอีอ้วอย่าไปรบกวนมันเลยนายสองปาก็เป็นอย่างนี้เองนาย กองมูอธิบายพอเข้าป่าดิบดงดำจริงๆแล้วมันก็ไม่เคยเดินทางร่วมกับใครแต่ตลอดเวลามันไม่ไปไหนบางทีอยู่ใกล้บางทีอยู่ไกลแต่เกิดอะไรขึ้นมันคอยช่วยได้ทันท่วงทีทุกคราวไปหลายปีมาแล้วสองป่ามายิงช้างกับพวกชาวบ้านของกองมู มันมาบกเรามาแพ้อย่างนี้แหละคืนหนึ่งแวะพักที่หาดถัดหนีไปเสือลงมากวนทุกคนขวัญหายคิดว่าตายแน่แต่จนจวนจะต้องออกแพหนีมันต่อไปนั่นเองสองป่าก็มาถึงไม่มีใครรู้ว่ามันมาทางไหนแล้วก็ยิงเสือตาย ในป่าทางนี้ไม่มีใครเก่งเหมือนซองป่าไม่มีใครกล้าเหมือนมันอีกคราวหนึ่งซองป่ากับกองหมูไปตามแรดด้วยกันตลอดครึ่งชั่วโมงต่อมาขณะที่หยุดพักอยู่บนหาดนั้นเราก็ได้ฟังพฤติการในชีวิตของแกและซองปาต่อไปอีกหลายเรื่อง แต่ละเรื่องเกือบละไม้คล้ายคลึงกันกับที่ซองปาเคยเล่าให้ฟังมากอยู่แล้วเพียงแต่ความพิลึกกึกกือและมหัศจรรย์แตกต่างกันไปบ้างระหว่างพรานชาวลัวและกะเหรี่ยงคู่นี้มีอะไรหลายอย่างที่ต่างกันแม้กระนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเกือบจะแยกไม่ออกก็คือความเชื่อถือในอำนาจของผีสางซึ่งทำให้เป็นการยากที่เราจะวินิจฉัยได้ว่าอย่างไหนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อย่างไหนเป็นเหตุที่เข้าใจว่ามัน เกิด